สวัสดี FC ก่อนเร็ว
สวัสดีครับ
คุณสมจิตคะคุณสมจิตคุณเงยหน้าคุยกับฉันดิ
สวัสดีแล้วไหมพวกมึง
พูดว่าเพราะหน่อยที่จ๋า
รู้แล้วพี่สาวกูเข้าดูอยู่
ใจเย็นใจเย็น
คนตาเดียวให้หมูยิง
ตอนนี้เราจะขอขอบคุณ
แล้วอย่าเรียกกูมาก
คุณณัฐพร สุวรรณดีนะคะ ที่ได้มอบเสื้อให้นะคะ เพราะว่าป้าย่าได้รับแล้วมีทั้งหมด5คนนะคะ มีทั้งหมด5คน เดี๋ยวจะขอขอบคุณทีละคนเอ้าตาวีเขาเรียกตาวี
ขอบคุณครับคุณณัฐพร อะไรน้องคุณอะไรครับผม
สุวรรณดี
สุวรรณดีครับผมที่มีน้ำใจส่งของมาให้ครับผมขอบคุณครับผม
ส่งเสื้อ
ส่งเสื้อมาให้กับผมครับผมขอบคุณครับผม
แล้วก็น้อยนะลูก ส่งเสื้อมาให้กับกระเป๋าเดิมของหนูอะกระเป๋าผ้า
ชื่อมันน่ะ
พี่ณัฐพรสุวรรณดี
สุวรรณดี
ใช่
ขอบคุณนะคะที่ส่งของมาให้ใช้ค่ะ
ค่ะคุณสมจิตคะ
ว่าไง
คุณขอบคุณคุณณัฐพรก่อนค่ะ สุวรรณดีเขามาเอาส่งเสื้อมาให้เธอ
ขอบคุณณัฐพรมาก
สุวรรณดี
สุวรรณดี
ค่ะ ยังไงต่อคะ อันนี้นานๆหน่อย
ขอบคุณมากให้สวัสดีภาพ
สวัสดี <laughs> ให้เสื้อส่วนบางนี่ไม่ยอมออกกล้อง แต่วันนั้นชะแวบถ้าไม่ข้อไม่มีชะแวบเนี่ยคงไม่ได้เสื้อแน่นอนเลยต้องชะแวบออกมาแล้วอยู่ๆเขาจะรู้จักบางไม่ได้นะ สักหน่อยนะนิดนึงแล้วแวบเดียวนะแวบเดียว
ไม่อยู่ครับ บางไม่อยู่ครับ
แวบเดียว เอาสองหน้าแวบเดียวแล้วเดี๋ยวไปยากก็ปุ๊บมาเลยอ่ะโอเคป่ะ
ขอบคุณกับเสียงไม่ได้
เอาบางเขายังไม่อยากโชว์ตัวนะคะ FC จ๋าคุณณัฐพรเขาไม่อยากโชว์ตัว
พี่ณัฐพรสุวรรณดีด้วยครับ ที่ฝากเสื้อผ้ามาให้ครับ
ครับผมเอาป๋าหยิบได้สองตัวสองตัวบนนี้ของสมจิตอ่ะ เนี่ยสีเทากับสีดำ
สีเขียวก็ปลื้มมันก็ไปเบียด
ให้เด็กเสื้อไม่ใช่เหรอ
อันนั้นไม่กล้ามองครับมันจะ
เดี๋ยวก็ยาวอ่ะเดี๋ยวก็ยาว
ไล่เล่นเลยเชื่อกูดิ สมจิตรับของ
ไอ้เปียกเอาไปวาง เสื้อก็ไม่ใส่
จริงด้วย
ไม่ได้ออกไม่ได้
เดี๋ยวเอาไปนี่นี่สมจิตนี่
ของสมจิตก่อนหาเรื่องนึงไม่ได้เงินคืนนั่นหนาวนะ
อ๋อนี่
หนาวเลยนะบอกให้อันนั้นของคุณสมจิต
ของสมจิตได้แต่ผ้าครับป้าตังไม่ได้
นั่งก่อนนั่งก่อนนะครับนั่งก่อนนั่งก่อนนะครับ อันนี้ของน้อยอันนี้ของน้อยจะมีกระเป๋าเสื้อนี่อันนี้ของน้อย
ของน้อย
สามคนนะ
น้อย
บางใช้เงินไม่เป็นใช่ป่ะ
และอันนี้ของบัง นี่เขียนชื่อบัง บางมีสองตัว
สองตัวเลยเหรอโอ้ลายสวย
บังสองตัวของบังสองตัวอันนี้ของตาวี
บางใช้เงินไม่เป็น
หมดเลยสามตัวของตาวี
รับเงินรับเงิน
ขอบคุณครับผมคุณณัฐพรครับผมสุวรรณดีครับผม ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณคุณณัฐพรด้วยนะคะ ที่ส่งเสื้อมาให้นะ
สวยจังวะเสื้อ
อ้าวของใครของเขาเขียนชื่อไว้ให้เรียบร้อยแล้วเห็นไหมนั่นน่ะไม่ใช่ป้ายย่าเขียนนะ
ยิ้มก่อน
คุณณัฐพรเขียนมาให้เรียบร้อยเลย
ยิ้มหน่อยยิ้มหน่อยเร็ว
ยิ้มยิ้มหน่อย
อันนี้มันของใคร
กอดคอกอดคอแบบคน
กอดคอกันยิ้มหน่อย
ไปใกล้ๆใกล้ๆ
กอดคอก่อนอุ้ยเดี๋ยว
อะไรก็ได้ไงล่ะ ว่าง่ายนะ
แล้วเราจะตอบแทน
อ๋อเดี๋ยวเปียกเขาคอมเมนต์มาบอกว่าได้รับเสื้อเสร็จต้องให้เต้นด้วยเพลงอ้าว
เต้นเอาสมจิตเริ่มเลย
อ้าวต้องเต้นก่อนเอาเสื้อวางก่อนเสื้อวางก่อน สามคนเลย เพลงอะไรเพลงอะไรเพลงอะไร
เทพสามตามาโดนใจเทพสามตามาโดนใจรวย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 
ไม่ เบรกกูไว้
นกอ่ะอ๋อ นกไอ้เนี่ยปุ๊กปุ๊กปุ๊ก อะไร อะไรนะ
บอก
มากเลย
เร็วเร็วเร็วเดี๋ยวจะแจกตังค์แล้ว
ขึ้นมาอะไร
เดี๋ยวจะเหลป่ะครับผม
ช่วยหน่อยดิ
พี่เปียกทำได้ป่ะ
นกกระปุก
นก
ไม่ใช่ ไม่ใช่
ได้เงินจริงไหมเนี่ย
ลืมทุกทีเลย เสียง นกกรงหัวจุกมันเอาร้องร้องร้อง
บังขึ้นหน่อยบัง
เร็วบังขึ้นหน่อยดิ
เสียง
เสียงหัวนกหัวไอ้นี่เนี่ยเสียง หัวกง
หัวจุก
มันลิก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 เอาร้องเร็วแล้ว
นกหัวจุกมันเสียงมันลิกลิก
เอาทำนี่ทำนี่เต้นนี่เร็ว
เร็วเร็วเร็ว
เนี่ยพวกนี้ไม่เอาใช่ไหม
เอาเร็ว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 
นก
เอาใครเต้น
มันเสียงมันทำกะลิกกะลิก
เบื่อคนร้องมากเลย
ใจเลย ไม่เต้นกันนะโถ
เอาเร็วดิเสียงนกกงหัวจุกมันเล็ก
ลิกลิก
ลิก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 อ้าวคุณสมจิตไม่เต้นต้องเอาเริ่มใหม่ เราเริ่มใหม่ เอาเร็วๆอ้าว
ไม่เต้นไม่เอา
ป๋าโชว์หน่อยป๋าโชว์หน่อย
ได้แต่เสื้อได้ไหม เสื้อได้โอเค
โอ้โห
ไม่อยู่เพื่อนเสื้อ
ดู พอดูคุณสมจิตเขาได้เสื้อเขาไปเลยคุณยังไม่ทำกิจกรรมให้ฉันเลย
คนนั้นต้องให้เงินเขาสิ
อ้าว ถ้าเต้นก็ต้องได้ไงถ้าคุณไม่เต้นไง
สมจิตมีชื่อไว้
แหมหญิงด้วยเว้ยได้เสื้อแล้วหญิงไว้ดูสองคนนี้เขานั่ง เขาได้รับเสื้อรับแล้วเขายังเต้นคุณสมจิตนี่คุณเอาเปรียบนะเนี่ย พอได้เสื้อปุ๊บมันหายปั๊บ แหม เออ เนี่ยดูสิพอคุณสมจิตเนี่ยคือนิสัยเขาพอได้ของปุ๊บหายปั๊บเลยถึงบอกว่ายังไม่อยากจะให้ของไงต้องหลอกล่อก่อนถ้าไม่หลอกล่อนะไม่ทางได้หรอก พอได้ของปุ๊บไปเลยเห็นไหม เงินก็เหมือนกันนะเราต้องหลอกล่อก่อนแต่ให้ก่อนไม่ได้นะถ้าให้ปุ๊บหายปั๊บเนี่ยนี่คือเนี่ยครูสมจิตแล้วเนี่ยถ้าได้ของเมื่อไหร่หายเลย อ้าวไม่ร้องเพลงให้เขาเต้นเนี่ยเขายังรอตั้งท่าเต้นอยู่สองคนเนี่ยคุณสมจิตหายเนี่ยฮะ
ร้องเองเต้นเองเลย
ไม่เป็น
นะ
ไม่เป็นดิ
ไอ้ตะวีนักร้องเก่าไงตะวี
เออ มีเต้นเป็นไหมลูก
หนึ่งเพลงงั้นโลโซโลโซโลโซ
ได้ครับผม
เขาร้องไม่ได้แต่เขาเต้นได้ เจ้าก็แม่
เป็นคนยัง
เอ้า
เป็นราชา
เออ
ผ่อน
เออน้องก็เต้น เออเราไม่ต้องแคร์สมจิตก็ได้วะเออ
เศรษฐกิจ
เอ้า
เดือนไม่พอใช้
เออ
ให้เราทำงานทำแลกกันตาต่อตีราคาตามกว่าความเป็นไป
เอ้า
ก็อยากจะใครจะสิ่งของจำเป็น
เออเออ
ตู้เย็นจำเป็นต้องใช้
เออ
ความสุขเล็กน้อยก็ว่าจะถอย
นี่ มีกองเชียร์มีกองเชียร์นั่งกองเชียร์กันอยู่ อันนี้ ตาวีเขาร้องเพลงนะเขาไม่สวดอภิธรรมนะ อย่าเข้าใจผิดนะเอออย่าเข้าใจผิดกันนะแหมให้กำลังใจกันใหญ่ให้กำลังใจวีเอาเก่งนะตบมือให้ตัวเองหน่อย อันน้อยร้องเพลงเป็นไหมลูก ไม่เป็นเต้นเป็นอย่างเดียวโอ้ยไม่เป็นไรแค่นี้เราก็ถือว่าโอเคแล้วเนาะต้องขอขอบคุณคุณณัฐพรนะคะ สุวรรณดีนะคะพยาได้รับของแล้วแหมวงเล็บให้ด้วยวสิทธิ์เศร้าหลิมด้วยเนาะ ขอขอบคุณแทน เพื่อนเพื่อนพี่ๆน้องเราด้วยกันด้วยที่นี่ด้วยเนาะที่อยู่กันน่ะนะก็ขอขอบคุณนะคะ นี่ว่า พี่ณัฐพรเขาเขียนชื่อมาให้เรียบร้อยเลยว่าของใครกี่ตัวกี่ตัวเนาะป้าย่าก็แจกตามนี้แล้วนะแล้วของป้าย่าก็ได้มาตัวนึงขอบคุณมากนะคะถูกใจมากเลยตัวอย่างใหญ่เลยชอบมากนะไม่ค่อยชอบใส่ตัวเล็กๆชอบใส่ใหญ่ๆคุณมีอะไรจะขอบคุณเขาด้วยไหมคะ คุณเปียกคะคุณ
ก็ขอบคุณนะครับขอบคุณพี่ณัฐพร
ณัฐพร
ณัฐพรครับขอบคุณแทนพี่น้องๆด้วยนะครับที่วันนี้ส่งของมาให้นะครับ
เนี่ยเย็นๆเราก็จะนั่งอย่างเนี้ยแล้วจะมีกีฬานะคะเนี่ยนั่นเตะตะกร้อนะคะ ทางนู้นนะคะเตะตะกร้อ ส่วนเสื้อขาวเดินผ่านไปนั่นหัวหน้าทีมนะคะ หัวหน้าทีมตะกร้อ ของโลกเลยนะคะ คนนั้นน่ะ เบื้องหลังเนี่ยพอตกเย็นจะนั่งกันอย่างเงี้ยนะคะ ตอนเย็นเพราะมันร่มไงแล้วก็จะนั่งคุยกันไปได้ลูกเสร็จเรียบร้อยแล้วแล้วก็ครับ แล้วก็ตรงจุดนี้ก็จะเป็นนั่งกันนั่งแบบคุยกันสัพเพเหระนะ ส่วนด้านนู้นก็เป็นด้าน ดูหนังใครอยากดูหนังดูอะไร ดูข่าวสารอะไรนะคะ อยู่ด้านบนนะคะเขาจะแบ่งกันไปอย่างเงี้ยแล้วแต่เพราะช่วงเย็นนี้อากาศมันจะดีไงไม่ร้อนนะคะ ไม่ร้อนเราขอขอบคุณด้วย เราแอบนิดนึงบางเขาไม่ยอมออกกล้องเดี๋ยวไปยาก เห็นนี่บางเขาได้รับด้วยแล้วนะคะนี่ อยากชอบอยู่เบื้องหลังดีนะนี่ โอ้ยแวบแวบแวบหนึ่งแวบหนึ่งแวบหนึ่งขอโทษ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 